ฮะ หาหมู
ถ่าผู้ใด ถ่าหมู่
อืม
หมู่ได้สิเอาหยังไปขาย
อีหมอจะปะกัง
โอ้ปลากัง
ไปขายปะกัง
อืม
ปู
อืม
มีผักบ้งเนาะมี หน่อ มีปู
ปลากังปู
เออ
มาแต่ละมันเอส
สิเอาไปขายตลาดแลงอยู่ในเมืองนี่หวะ
โดย
อืม
หน่อไม้
ปูห้วยแม่นบ่นี่
อืม
ปูห้วยปลากั้งปลาคอ อันนั้นผักขะแยงบ่ผักอิหยัง
ผักขะแยง
อืม
แยง
ผักแยง
อืม
เอ้ยช่วยบักนา
เอาช่อยเลย
ให้เราน่ะ
อันนี้ธงเท่าไหร่เนี่ย
ทงชิป
เราสิซื้อปลาไปปล่อย มันยังบ่ทันตายจักโตมันบ่เนี่ย
บ่
โอ้ปลากังทนเหรอ
ธงปลากั้งเนาะทุกคนธงสิบธงสิบมีจักธงนี่
ห้า
หนึ่ง
หก
สองสาม สาม สี่ ห้า
หกทง
หกธง อันนั้นหักขาแล้วแม่นบ่นะ
เอออันนั้นแล้วเคย
เออเลย
หักขาแล้ว
ตีไหมน่ะดอกอืม
อืมกะซ่า
หกธงเดี๋ยวเขาสิเอาไปปล่อยเนาะทุกคนเพิ่นกำลังสิไปขายอยู่ตลาดแลงว่าซั่นอยู่ที่บ้านละลาวน่ะนี่เนาะบ้านละลาวสิย่างเข้าไปในเมืองพุ่นหวะ
โดย
อืม
ย่างไปทางนี้ย่างไปทางนี้ย่างไปทางนี้ใกล้กว่าหวะ
เออ ยา ฮะ
ย่างไปทางนี้
ทางนี้ก็ใกล้ทางนี้ก็ใกล้
อ๋อแต่เพิ่นสิย่างไปทางนี้
เออ
ย่างไปขายอยู่ตลาดแลงเนาะทุกคนแต่ว่า PadubDin สิซื้อไปปล่อยเดี๋ยวนี้หกถุงเนาะหกถุงหกสิบพัน
อืม งี้ไปชิบนะ
ห้าสิบ ห้าพัน เอ้ย หกสิบ
ขอบใจ
ครบแล้วบ่
ใจเออ
ครบแล้ว
ไป ครบแล้ว ครบ
ดูโอ้ยเอาไม้เอสเอส
โอเคนะเราเอาปลาไปปล่อยวันนี้ตอนนี้เราก็หาบอนปล่อยได้บัดนี้ เราจะเอามาปล่อยอยู่น้ำเซละนองหรือน้ำเซ เซละมังนี่แหละทุกคน บ่แน่ใจว่า
เซละนองไล่มาใส่เซละมัง
บ่แน่ใจว่าเซอหย่างไร แต่เป็นสายน้ำที่อยู่ อ่าแคมตัวเมืองนี่แหละแคมตัวเมืองตะโอ้ยนี่ ถุงนึงน่าจะมีหลายตัวอยู่เนาะ
เอาไป
ถุงนึงน่าจะมีหลายตัวอ้าวปล่อยไปไปไป
ไปแพ้คันเด้อในแต่มันตายแท้
โอ้ตายแล้วตัวนี้
ไปไปแพ้คันอยู่บนไม้เด้ออย่าให้เข้าจับได้เด้อนี่เด้อ
อืมเออ
ไป ไปเป็นอิสระแล้วเด้อไปเด้อ
นี่ทุกคนโอ้วิวบอลเขามาปล่อยป่านะ น้ำ อันนี้น่าจะเป็นอีกสายหนึ่งทางพุ่นเนาะน่าจะเป็นน้ำเซกองทางนี้เออแม่นเราน้ำเซกอง คิดว่านะบ่ฮู้คือกัน
ตาย
อืมตายตัวหนึ่งบ่เป็นหยังนะ
อ้าว เอาแม่ให้หันเด้อ
อืม ไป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 มีเอียนมีเอียน
มีเอียนพร้อมมีเอียนพร้อม
มีเอียนนำเลย
ไป
โอ้วิวว่างาม
แล่นไปเฮลโตเฮลโต
อืม
บ่ปล่อยก่อน
ปล่อยดิปล่อย ปล่อยเอาบุญนำกันนะทุกคน
ไป